กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับเราอยู่ในเกมนินจานารูโตะกันอีกแล้วนะครับเช่นเคยเนาะแล้ววันนี้นะครับผมก็จะมา รีวิวตัวละครนะครับซึ่งเป็นตัวละครสายแท้งเนาะซึ่งคือ ตัวนี้เลยครับ อุสึมากิ อะไรเนี่ยคุชินะ เฮตอนนี้ผมก็ปั้นเป็นเลเวล52นะครับ ขอบม่วงนะครับปลดล็อก4 skill ด้วยกันนะครับซึ่ง skill เนี่ย ผมอัพไปแค่เลเวล5เองนะครับตอนแรกว่าจะไม่อัพนะให้ดูแบบว่า pure ๆไปก่อนเนาะแต่เผื่ออัพไปแล้วเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดู skill ที่1กันเลยดีกว่านะครับ skill ที่1เนี่ยนะครับมันจะ เพิ่มค่าทำลายนะครับแล้วก็ทำให้ศัตรู stun นะครับ3วิเนาะ skill ที่2ก็คือบวกนะครับพลังโจมตีและทำให้ศัตรูลอยขึ้นนะครับส่วน skill ที่3เนี่ยก็คือ ป้องกันกายภาพนะครับบวก แล้วก็บวกป้องกันกายภาพแล้วก็บวกป้องกันจักระนะครับก็คือเราจะถึกขึ้นนั่นเองนะครับให้สมาชิกในทีมนะครับ อันนี้คือ มันไม่ระบุว่าทั้งหมด ในทีมเราหรือว่าแค่บางตัวนะครับแต่มันเขียนว่าให้เพื่อนในทีมนะครับก็อาจจะให้ทั้งหมดเลยนะครับเพื่อนในทีมนะ ซึ่งถ้ามันให้ทั้งหมดในทีมจริง skill นี้ถือว่าเป็น skill ที่โอเคมากเลยนะครับเพราะว่าเพื่อนเราเนี่ยจะแบบว่าถึกขึ้นทนทานขึ้นนะครับ ถือว่า skill นี้เป็น skill ที่ค่อนข้างโอเคนะครับส่วน skill ที่4ก็คือเพิ่มความเสียหายนะครับแล้วก็ผนึก skill 1ของศัตรูนะครับเป็นเวลากี่วิกี่วิก็ว่าไปเนาะ ซึ่งอันนี้ก็ดีนะครับมันผนึก ulti ของศัตรูนะครับ skill 1เนี่ย ซึ่งแล้วก็ ไอพวกค่า ต่างๆเนี่ยคือแล้วแต่เราจะอัพเลเวลนะครับถ้าเราอัพไปเยอะเนี่ย พลังโจมตีบวกพลังป้องกันอะไรอย่างงี้มันก็จะเพิ่มเยอะไปเองนะครับ ตามแล้วแต่ที่เราจะอัพเนาะซึ่งผมเอาไว้แค่นี้นะครับเพราะตัวนี้อ่ะ จริงๆแล้วผมไม่ได้เล่นเนาะครับแต่ว่าปั้นไว้เฉยๆนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูในสนามรบจริงเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราหาด่านที่มันไม่ยากเกินไปดีกว่า อันนี้ก็ได้นะเดี๋ยว วันนี้ไม่ไหวอ่ะ ต้องหาด่านที่มันไม่ยากเกิน ด่านนี้ลองด่านนี้ดู อยู่ไหนเอ่ยอยู่นี่ โอเคไปกันเลย โอเคครับเปิดมาปั๊บอันนี้ตีธรรมดาใช้กระทะตีหน้า ใช้กระทะตีหน้าเอาตีเซสึไม่เข้านะครับ อันนี้ skill ที่1นี่ครับแล้วก็บล็อกจากกาตู เมื่อกี้นี้ skill ที่3หรือเปล่าที่มันใช้ผมตีอ่ะ น่าจะใช่นะ ปั๊บอันนี้ skill ที่2ไม่ใช่ skill ที่1พูดผิด skill 1มันเป็น ulti เนี่ยอันนี้น่าจะเป็น skill ที่3นะ โอเคเราใช้ ulti กันเลยนะครับ ulti ก็นี่ครับมีโซ่มาโอ้โหแล้วก็ stun ศัตรูทุกตัวเลยนะครับโอ้โหอลังการมาก นี่ครับโอ้โหใช้ skill รัวอยู่นะถึกอยู่นะตัวนี้ เปียงเปียงเข้าไป เอสตีสื่อไม่เข้านะครับ นี่ครับใช้ ulti ทีนึง บึ้มโอ้โห ulti อย่างเท่อะทุกคน ulti เท่มาก โอเคนะครับเมื่อกี้นี้เราก็รีวิวกันเสร็จแล้วเนาะสำหรับ เจ้าตัวนี้นะครับแล้วก็วิธีการหาตัวละครนี้นะครับหรือว่าหาเศษวิญญาณนะครับเนี่ยเอามาอัพสัตว์หางเนาะก็คือถ้าเรากดบวกตรงนี้ครับมันจะเขียนว่ายานนี้ไม่มี drop ในด่านนะก็คือในด่านจะไม่มี drop เนาะครับ ซึ่งวิธีการได้ก็คือ เราจะต้องสุ่มนะครับน่าจะสุ่ม เพชร หรือสุ่มเงินก็ได้นะเดี๋ยวลองสุ่มฟรีอันนึงกัน น่าจะเรามาสุ่มนะครับมันมีโอกาสได้เจ้าตัวแม่ของนารูโตะอยู่นะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าถ้าเรามาแลกในนี้มันจะมีหรือเปล่านะครับ ถ้า น่าจะมีนะต้องลองไปหาดูเอานะครับเนี่ยไอที่มันให้แลกตัวละครอย่างเงี้ยเนี่ยใช้อันนี้แลกได้ตัวละครอะไรอะ่ะ ลองไปหาดูเองนะครับงั้นสำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าไว้เจอกันใหม่เนาะโอเคบ๊ายบาย